สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะพามาเชื่อมกล้วยค่ะ เชื่อมกล้วยของเราให้เหนียวหนึบ ไม่มีน้ำปูนใส เราก็สามารถเชื่อมได้ค่ะ กล้วยนะที่อุ๋ยใช้วันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่ห่ามๆค่ะ คือเหลืองปนเขียวนะคะ แบบนี้นะ เห็นไหมจะไม่เหลืองจนสุกนะคะ เพราะถ้าเหลืองจนสุกเขาก็จะเละเนาะ เวลาเราเชื่อมแล้วอะเขาจะไม่เหนียวและหนึบค่ะ แน่นอนนะ ถ้าเราใช้กล้วยที่มีลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะแกะยากค่ะ ถ้าเราใช้กล้วยแบบนี้นะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะปอกยากนะคะ นี่เลยค่ะ เราหั่นอย่างนี้เลยนะ อุ๋ยจะใช้แบบที่เขาห่ามนะ ไม่ให้สุกเหลืองนะ นี่ค่ะ ให้เป็นเหลืองปนเขียวอย่างนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ตั้งน้ำเลยค่ะ น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่กล้วยค่ะ อุ๋ยก็จะทำการเนาะ เอากล้วยไปล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วเราก็นำมาต้มค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราต้มมาได้ประมาณนะคะ 3-4 นาทีค่ะ โดยเฉลี่ยนะประมาณ 3 นาทีกว่าๆกับ 4 นาทีค่ะ สีของกล้วยนะ เปลือกเขาก็จะดำแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ ให้เพื่อนนะ ปิดแก๊สค่ะ และตักขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ก่อนที่เรานะจะไปทำกล้วยค่ะ เรามาทำน้ำเชื่อมกันก่อนเลยค่ะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยจะใช้น้ำนะ 2 ถ้วยครึ่งค่ะ 2 ถ้วยครึ่งนะคะ นี่ค่ะและอีกครึ่งหนึ่งค่ะ อุ๋ยจะใช้เป็นไฟแรงนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ เมื่อตะกี้นี่กล้วยเราก็เย็นแล้วค่ะ เรามาปอกเลยค่ะ กล้วยเราก็จะปอกง่ายขึ้นแล้วนะ จากที่เขาห่ำๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะปอกยากนะ นี่เลย แล้วก็ปอกนะ หั่นเลยค่ะ แบบนี้ วันนี้กล้วยเนาะที่อุ๋ยใช้ก็ 1 หวีค่ะ หวีก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ เป็นกล้วยที่ปลูกเองนะคะ ที่สวน นี่ค่ะ เขามีตรงนี้นะ เราก็ลอกออกหน่อยค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำปูนใสเนาะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะให้ใช้แช่น้ำปูนใสเพื่อให้กล้วยแข็งและเวลาเชื่อมมาแล้วจะทำให้เหนียวหนึบเนาะ แต่อุ๋ยจะใช้เป็นกล้วยห่ามๆนะ ที่ว่ากึ่งดิบกึ่งสุกแบบนั้นนะคะ เพราะว่ากล้วยเขาจะแข็งอยู่แล้วเขาจะให้ความเหนียวและความหนืดนะคะ เราต้มเขาก็จะแกะง่ายค่ะ เราไม่ต้องแช่น้ำนะ เราแกะแล้วเราก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องกลัวดำด้วย ไม่ต้องใช้อะไรเลยค่ะ แค่ต้ม ก็จะมีหลายวิธีบางครั้งก็หั่นแล้วก็ให้แช่น้ำส้ม ให้แช่น้ำมะนาว หรือจะแช่เป็นน้ำเกลือ น้ำปูนใส มีหลายวิธีเนาะ นี่ค่ะ หลังจากที่เนาะน้ำเดือดแล้วค่ะ อุ๋ยจะหรี่นะคะ เป็นไฟกลางมาทางอ่อนค่ะ และใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายอุ๋ยใช้100 กรัมนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ70 กรัมค่ะ ตอนนี้ได้กลิ่นหอมของใบเตยมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ น้ำตาลทรายและน้ำตาลมะพร้าวของเราละลายก่อนนะ เราหมั่นคนก่อนค่ะ นี่ค่ะอุ๋ยใช้เป็นไฟกลางมาทางอ่อนนะคะ เราคนค่ะ ให้น้ำตาลทรายและน้ำตาลมะพร้าวของเราละลายก่อนค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราจะใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณค่ะครึ่งช้อนชานะ เพื่อตัดรสหวานเนาะให้กลมกล่อมขึ้นนะ จะใส่เกลือค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ นี่ค่ะ หลังจากค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เกลือเราละลายดีแล้วนะ ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะค่อยๆเชื่อมเขานะ นี่ค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ มาทางอ่อนค่ะ ค่ะเขาเริ่มเดือดแล้วนะ เราก็คนเนาะ เพื่อเอาข้างล่างขึ้นข้างบนเนาะ สลับกันบ้างเนาะ แล้วเราก็เชื่อมค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เรานะ เชื่อมมาได้ 15 นาทีแล้วนะคะ โดยประมาณนะ 15 นาทีค่ะ เรามาบีบมะนาวค่ะ การบีบมะนาวลงไปค่ะ จะส่วนหนึ่งเลยเนาะ จะทำให้น้ำตาลที่เราเชื่อมค่ะ เวลาเขาเย็นแล้วนะ จะไม่ตกผลึก ทีนี้เราก็เชื่อมไว้เลยค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมมาได้1ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงพอดีเลย เราก็จะได้กล้วยเชื่อมแบบนี้แล้วค่ะ หลายๆคนบอกว่าสีมันไม่แดงนะอุ๋ยบอกเลยค่ะว่าการที่สีมันไม่แดงคือเราไม่ใช้น้ำปูนใสนะ น้ำปูนใสเจอกับมะนาวค่ะ จะทำให้กล้วยของเราแดงนะ วันนี้ค่ะอุ๋ยเอาวิธีเนาะเชื่อมกล้วยสำหรับใครที่ไม่มีน้ำปูนใสนะ แล้วเราจะเชื่อมกล้วยของเราค่ะ ให้เหนียวและหนึบเลยค่ะ เพราะว่าน้ำปูนใสนะ ก็จะทำให้กล้วยของเรานะเขารัดค่ะ รัดแข็งค่ะ เวลาเชื่อมแล้วจะทำให้กล้วยของเรานะคะ เหนียวหนึบไม่เละค่ะ แต่นี่พอเราไม่มีน้ำปูนใสเนาะเราลองมาเชื่อมแบบนี้ดูค่ะ อุ๋ยรับประกันความเหนียวหนึบเหนียวหนึบจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะอุ๋ยก็เอาวิธีค่ะ ที่เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนี้นะ แนะนำค่ะว่าถ้าอยากมีกะทิสดเอาไว้ทานนะ ให้ลองทำแบบนี้ดูค่ะ วันนี้อุ๋ยก็เลยมาทดลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็เลยซื้อมะพร้าวเนาะมะพร้าวกะทิค่ะมะพร้าวแกงนะ เดี๋ยวเรามาทำค่ะกะทิสดกันค่ะ นี่ค่ะ ก็ให้เนาะไปปอกค่ะ เหมือนที่เขาทำมะพร้าวขูดเลยนะ ใครอยากให้กะทิของเราค่ะ ขาวนะ เราก็ แกะตรงเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ นี่นะ ใช้มีดสับๆๆค่ะ ขูดออกให้หมดเลยนะ เราก็จะได้กะทิที่ขาวค่ะ แล้วเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่โถเนาะ เดี๋ยวเราจะปั่นค่ะ จะค่อยๆปั่นนะ เพื่อให้กะทิออกมาได้เข้มข้นค่ะ นี่นะอุ๋ยก็จะใส่น้ำค่ะ แค่ให้พอปั่นได้นะ ค่อยๆปั่น นี่นะ เราก็มากรองเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหัวส่วนของหัวกะทิแล้วเนาะ นี่ค่ะ เราก็บีบนะ วันนี้นะอุ๋ยจะทำเป็นขนมเนาะ ก็จะใช้หัวกะทิค่ะข้นๆเลยนะ ส่วนนี้ค่ะ เราเก็บไว้ก่อนได้เลยนะ เก็บไว้ใช้เป็นส่วนของหางกะทิได้เลยค่ะ นี่นะ เราก็ได้หัวกะทิข้นๆแล้วค่ะ เราก็จะมาต้มกันนะ เปิดไฟค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าค่ะ เพื่อให้กะทิของเราข้นนะ แล้วก็ค่อยคนค่ะ เดี๋ยวพอแป้งเขาสุกนะ ก็จะทำให้กะทิของเราข้นอีกนะคะ ชอบข้นประมาณไหนก็ใส่แป้งตามนั้นได้เลยค่ะ ถ้าเกิดชอบแบบข้นๆก็แป้งเยอะหน่อยนะ ใส่เกลือสักเล็กน้อยเนาะนี่ค่ะ ให้มีรสชาติออกเค็มๆเนาะเพื่อตัดกับรสชาติหวานนะคะ เราก็จะได้กะทิข้นๆแบบนี้แล้วนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ